น้องๆในน้ำมีอะไรคะลุง ในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าวครับน้องๆ คุณมุกดาโอเค ชัดดีค่ะภาพป้าเตือนใจสวัสดีครับผม นู้นนะครับ <coughs> ที่มองเห็นทางขวามือเมื่อสักครู่อันนั้นพังแบม นะครับ
กสิหวงไปนั่นเพราะ ลงจากซื่อ
<coughs> ชมพู่ตรวจไอ้นั่นให้หรือยัง นี่แหละเห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนะ มีของตกค้างนะครับ ลุงนนท์ถามนิดนึงชมพู่ตรวจไอ้นั่นให้ลุงหรือยัง ตรวจไหม อ๋อลืมอ้าว
ส่งไปแล้วเดี๋ยวของลุงนนท์เดี๋ยว หนูไม่แน่ใจว่าของจะถึงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
อ๋อได้
เพราะว่าของพี่จิราพรนะส่งไปแล้วพี่ติ๊กอะก็เป็นลายมือแบม
อ๋อได้ถ้างั้นเดี๋ยวบอกเขา
จ้ะไม่ถึงเมื่อคืนมันก็เมื่อรืน
ครับ อ๋อได้อาจจะเป็นส่งสองครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ แน่มาแล้วรับขวัญกำลังจะทำอะไรรับขวัญแต่บ่อนี้ข้างล่างมันไม่ปกติครับลุงอ๋อ นะครับ ก็พอรู้นะครับข้างล่างนี่น่าจะเป็นต้นตะเคียนอยู่ใช่ไหมนะครับ นะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องเคยได้ยิน ครับผม <laughs> เอาน้องๆลุงนนท์ใหญ่เล่นในน้ำไม่มีอะไรนอกจากปลา ยังวกกลับมา <laughs> อันนั้นรู้แล้วลุง คุณพี่กุลสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ลุงนนท์แย่เล่นในน้ำก็มีปลาสิจ้า คืออย่าให้บรรยากาศมันอึมครึมเพราะมันใกล้มืดแล้วพี่น้องใช่ไหม มันจะทำให้พี่น้องสยอง ไอ้ลุงนนท์ก็จะไม่กล้าอยู่ที่นี่ ครับ คุณพจนีสุราษฎร์ธานีสวัสดียามเย็นค่ะลุงนนท์และทุกท่าน คนรับขวัญหลายร้อยปี ก่อนสถานที่แห่งนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยค่ะใช่ไหมสัมผัสได้ใช่ไหม ครับ ก็มีเรื่องเล่าบอกว่าบริเวณบ้านนี่แหละพี่น้องนะครับก็มีเรียกตอตะเคียนอยู่สองจุดนะครับก็มีการคล่อมบ้านสร้างตอตะเคียน นะครับแต่เดิมบริเวณบ้านนี่เป็นบ่อเพราะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไปขุดดินจากบ่อเอามาถมบริเวณบ้านว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ชาว ฝรั่ง นะครับ ทางต่างแดนเขาเป็นคนมาสร้างไว้ เพราะว่าเขาไม่ได้ถือสาในเรื่องของเขาเรียก ตอไม้นะครับ ไม่ว่าจะตอต้นตาลตอตะเคียนตอไม้ต่างๆนะครับเขาไม่เหมือนบ้านเรานะครับเขาก็ไม่กลัว นะครับ แต่เมื่อสร้างขึ้นมาก็ นะครับน่าจะเป็นปัญหาแต่ความเป็นจริงมันจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรก็ต้องบอกพี่น้องว่าลุงนนท์ไม่แน่ใจนะครับ ก็มีการเล่าปากต่อปากมานะครับ
แม่ป้า
ครับสวัสดีครับ อ้าวครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม นะครับพี่น้อง FC บอกว่า จะกลับแล้วคุณปิยชาตินะครับ ส่งตุ๊กตา ให้ลุงนนท์น้องๆอยากรู้มากกว่าปลาคะลุงเอ้ยอย่าให้ลุงนนท์เล่าอย่าให้ลุงนนท์เล่า เอามาแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วพ่อเอก ลุงนนท์นั่งจิ้มลายไม่สนใจพ่อเอกก็หวานซ้ายมาอีก พอลุงนนท์รู้ตัวเขาก็จะไม่เล่นพอลุงนนท์เผลอก็มาเลย ลุงนนท์แกล้งเผลอคอยดูเขาจะเล่นไหมคอยดูนะพี่น้อง มาแล้ว เต็มเต็มพี่น้องเต็มเต็มเลยพี่น้อง ลุงนนท์แกล้งมองไม่เห็นมาแล้วพี่น้อง แกล้งมองไม่เห็น โอ้โหใส่เข้าตา